สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Atelier Iris กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การเดินทาง เรามาดูคำศัพท์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับ Return Supply Commandeer
Return the supplies that were commandeered.
เอาเสบียงที่พวกเรายึดมาไปคืนซะให้หมด
What do you mean?
หมายความว่าไงครับท่าน
I'm ordering you to return what we stole.
ก็เอาไปคืนทุกอย่างนั่นแหละ
The food, art, jewelry. Take it all back.
But the consul himself ordered us to take it.
แต่ท่านกงสุลเขาสั่งให้เรายึดมานะท่าน
I will claim full responsibility.
เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
I am your commanding officer. Now go!
ขอสั่งในฐานะผู้บัญชาการนะครับ จงเอาไปคืนซะ
Yes, sir.
ครับท่าน คืนเถอะครับ ผมรับผิดชอบเองนะบทที่สิบสี่ครับ ชายผู้ออกเดินทางไปทำสงครามอ่า ก็เป็นจดหมายนั่นแหละครับ จดหมายผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราเจอกันมาอยู่แล้วล่ะครับ
What's the matter? Are you sick?
เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่า
Oh, sorry.
นะโทษที
Felt's mission is a constant battle. We'd never know if he failed.
แผนการหรือภารกิจของเฟลเนี่ย เป็นการต่อสู้ที่แบบเออ ต่อเนื่องเลยเนาะ คือแบบเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอ่ะจะล้มเหลวหรือเปล่า คือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่หนักหนาเอาการอยู่
I know he's doing it to save Eden, but...
คือก็รู้แหละว่าเขาจะช่วยโลกอีเดนไว้ แต่ว่า
Are you worried about Brother Felt?
อลิสถามว่าตกลงกังวลถึงพี่เฟลเหรอ <laughs> พี่เฟล
Huh?
ฮะ
I guess I am worried.
ก็คงอย่างนั้นแหละครับ คงกังวล คงคิดถึงเป็นห่วงนะ
Come in.
อ่า มีคนมาเคาะประตูเข้ามาเลย
Hello, Vise.
Oh, Lutinus. What brings you here?
อ้าว ลูทานัส ทำไมถึงมาล่ะ ลมอะไรหอบมาเนี่ย
Well, I'm here to deliver a message from Cruz.
ครูซฝากข้อความมาบอกนะครับ
There is new information regarding the Azoth.
มีข้อมูลใหม่ๆ มีข่าวใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาซอสด้วย
Please stop by the Eden Temple when you get a chance.
ยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะครับ แวะไปที่โบสถ์อีเดน วิหารอีเดนนิดนึง
New information?
ข่าวใหม่งั้นเหรอ
Yes.
ใช่แล้ว
Please excuse me, I have other business to attend to.
มีเรื่องอื่นต้องทำยังไงขอตัวก่อนละกัน
New information about the Azoth.
เป็นข่าวคราวข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับอาซอส
This new information may help Velt.
ซึ่งข้อมูลนี้อาจจะช่วยเฟลได้ด้วยนะครับ
Okay.
โอเค
I can worry about Velt later.
เรื่องเป็นห่วงเรื่องกังวลเนี่ยเอาไว้ก่อนละกัน
I hope he returns to Eden safely.
แค่ตอนนี้หวังว่าให้เฟลกลับบ้านอย่างปลอดภัยก็พอ
I will do whatever I can to help him do that.
อยู่ตรงนี้วีเซ่ก็จะช่วยเต็มที่ครับ
I'll help too.
หนูก็ช่วยด้วยนะ
Great. Then we should go to the temple together.
<laughs> โอเค งั้นไปที่วิหารด้วยกัน
Yay!
เราจะหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้มีอะไรบ้าง Return คำนี้แปลว่าย้อนกลับหรือกลับคืนครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะซื้อสินค้าหรืออะไรบางอย่างมาชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันมีตำหนิมันเสียหายมันไม่สมประกอบนะครับ เราสามารถส่งคืนให้ทางผู้ผลิตแล้วให้เปลี่ยนอันใหม่มาได้ การส่งคืนนี่เราก็ใช้คำว่า return ได้นะครับ หรือการที่เราออกไปเที่ยวนะครับ แล้วเวลาขากลับที่เราจะกลับบ้านเนี่ย เราสามารถใช้คำว่า return ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ไปโรงเรียนเรากลับบ้านเราก็ใช้คำว่า return home ได้นะครับ supply คำนี้นะครับ ถ้าอยู่ในมุมของเศรษฐศาสตร์ คำศัพท์นี้ก็จะแปลว่าอุปทานนะครับ demand supply นะ อุปสงค์อุปทาน แต่ถ้าเราพูดในมุมมองของทหารนะครับ ในการทหารเนี่ย supply นี่จะเกี่ยวกับเสบียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสบียงทางด้านอาหาร หรือแม้แต่จะเป็นพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เครื่องใช้ต่างๆ ก็สามารถใช้คำว่า supply ได้เหมือนกันนะครับ commandeer คำนี้เราอาจจะไม่เคยเจอก็ได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกในเกมนี้เหมือนกัน แต่ก็พอเดาได้บ้างนะครับ ว่ามันมีความหมายว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ในประโยคเดียวกับไอ้สองคำที่แล้วนะครับ แล้วคำนี้นะครับคำว่า commandeer เนี่ย มันมีรากศัพท์มาจากคำว่า command เราเห็นคำว่า command ไหมครับ command เนี่ยมันแปลว่าคำสั่ง ทีนี้ครับถ้าเราเอาไปโยงกับ สองคำแรกที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ return ก็คือส่งคืน หรือเอาอะไรคืนไปใช่ไหมครับ ส่วนคำว่า supply ก็คือเสบียง หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มันมีประโยชน์ในการทหารถูกไหมครับ เสร็จแล้วคำว่า commandeer เรายังไม่รู้เราอาจจะลองเดาดูก่อนได้กาลาฮันนะครับสั่งทหารให้ส่งคืนเสบียงแล้วก็สิ่งของทั้งหมดที่เรา commandeer มาคืนให้กับประชาชนทั้งหมด เราก็พอจะเดาได้แล้วแหละครับว่า commandeer น่าจะแปลว่าไปหยิบเอามาจากประชาชน ไปยึดเอามาไปรีดไถมาประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมก็เป็นประโยชน์ได้ถ้าเราเล่นเป็น แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ